และอย่างที่เราเกริ่นไว้ในต้นรายการนะครับว่าวันนี้เรามี gift card จาก S&P เนี่ยมาแจกคุณผู้ชมกันนะในเดือนสิงหาคมก็คือวันแม่ 12 สิงหาที่จะถึงนี้นะฮะใครที่ยังไม่มีของให้คุณแม่นะบอกเลยว่าโอ้โหอันนี้น่าสนใจมากๆต้อนรับเดือนสิงหาคมเทศกาลวันแม่ด้วยการบอกรักแม่ครับจากเค้ก S&P นะฮะกับของขวัญตอบแทนความรักจากลูกส่งถึงแม่ครับโดยปีนี้เนี่ยทาง S&P ได้รังสรรค์เค้กดอกไม้เพื่อต้อนรับเทศกาลวันแม่อาทิเค้กดอกไม้สายใยรักเลเยอร์วานิลาครับและเค้กของขวัญของแม่เลเยอร์วานิลาตกแต่งด้วยดอกมะลิซ้อนสัญลักษณ์ดอกไม้ประจำวันแม่สลับดอกไม้สีสันสวยงามนอกจากนี้ครับยังมีเค้กมาลายแทนใจบัตเตอร์วานิลาและเค้กมาลายแทนรักบัตเตอร์วานิลานะครับโดยทั้งหมดครับเป็นเค้กที่บรรจงร้อยเรียงอย่างประณีตสวยงามมาพร้อมรสชาติแสนอร่อยเอกลักษณ์ของ S&P ทำให้วันแม่ปีนี้ครับพิเศษและประทับใจมากยิ่งขึ้นและสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะสำหรับสมาชิก S&P Card ครับรับส่วนลดถึง 15% และสำหรับลูกค้าทั่วไปก็ลด 10% ครับโดยลูกค้าสามารถสั่งจองเค้กล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 6 สิงหาคมและรับเค้กได้ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 12 สิงหาคมนี้นะครับโดยสั่งจองล่วงหน้า 3 วันสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสั่งจองเค้กล่วงหน้าได้นะโทร 1344 หรือทางช่องทางนะฮะ add ไปที่ LINE ครับ @SNP Cake TH นะฮะรวมถึงที่ร้าน S&P ทุกสาขาตั้งแต่วันนี้นะฮะ1ถึง 12 สิงหาคมเลยนะครับวันนี้ครับเราก็มี gift card อย่างที่บอกกันนะจาก S&P เนี่ยมาจากแฟนๆ รายการ True Insight จำนวนถึง 10 รางวัลครับรางวัลละ 1,000 บาทเลยนะฮะเพียงร่วมสนุกตอบคำถามเข้ามาครับว่าคุณเปรียบความรักของแม่เหมือนเค้กรสชาติอะไรร่วมกิจกรรมตอบคำถามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight ใต้โพสต์นี้เท่านั้นครับอย่าลืมทำตามกติกาให้ครบถ้วนการตัดสินของทีมงานถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับ